ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบหก เด็ดขาด แล้วของล่ะ ไปซื้อถามขึ้น ของที่เจ้าซื้อไว้หายไปไหนหมด ไป๋เอ้อหลางชะงักพูดไม่ออก ไปซื่อพูดต่อ ในห้องของเจ้ามีเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้น แล้วของที่เหลือล่ะ ล้วนแล้วแต่เจ้าส่งให้คนอื่นหมด ข้าไม่ห้ามเจ้าคบหากับเด็กๆในหมู่บ้านหรอกนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ไปเล่นแบบนี้ เงินหนังเปาตั้งมากมาย เจ้าเอาไปแจกหมดได้ยังไง เมื่อได้ยินดังนั้น ย่าไปซื่อก็รีบเสริมขึ้นว่า เออหลาง ตอนนี้เจ้าก็ยังเล็กนัก ย่อมต้องให้แม่เจ้าช่วยดูแล เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก ว่าเราไม่ได้ขัดสนเงินทองอะไร แม่เจ้าจะไม่แตะต้องเงินของเจ้าหรอกนะ ไป๋เอ้อหลางเช็ดน้ำตาแล้วกล่าว ท่านย่า ของพวกนั้นข้าเป็นคนอยากให้เพื่อนเอง พวกเขาก็ให้ของขวัญข้าเหมือนกัน ข้าจะไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอีกแล้ว ขอเพียงให้ท่านแม่คืนเงินให้ข้าเถอะขอรับ นายท่านไปก็เอ่ยขึ้นว่า ท่านแม่ เอ้อหลางโตแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เด็กๆเหมือนแต่ก่อน อีกอย่างเงินนั้นเขาก็เป็นคนหามาได้เอง ไม่ใช่เงินจากบ้าน พวกเราควรให้เขาดูแลเองเถอะขอรับ ไม่ได้ ย่าหลิวซื่อสีหน้าเคร่งขรึม เอ่ยอย่างเด็ดขาดว่า เงินในบ้านก็ไม่ใช่ว่าเก็บจากลมฟ้าอากาศ เขาใช้เงินอย่างไม่มีการควบคุม ก็ย่อมต้องให้แม่ของเขาช่วยดูแล ถ้าอยากใช้เงินก็ให้วันละไม่กี่เหวินก็พอ ไม่กี่เหวินจะไปพออะไร ไป๋เอ้อหลางเถียง ถ้าที่สวนต้องซื้อเมล็ดพันธุ์แปลกใหม่ หรือจะทำอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ เจ้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ ทั้งสวนที่ว่าตอนนี้ก็ใช้เงินของซ่านเป่า แล้วเจ้าจะเอาเงินไปทำไม ท่านแม่ขอรับ นายท่านไปอดกลั้นไม่ไหว แม้แต่ซ่านเป่ายังดูแลเงินของตัวเองแล้ว แม้แต่ซ่านเป่ายังดูแลเงินของตัวเองแล้ว แล้วลูกเจ้าเหมือนกับซ่านเป่าหรือ ย่าไปซื้อขัดขึ้นกลางคัน ซ่านเป่าเก็บเงินไว้ เงินของเขานอกจากของเล่นนิดหน่อยแล้ว ที่เหลือก็ใช้กับหนังสือและเครื่องเขียน แต่เจ้าดูเอ้อหลางสิ ใช้เงินไปกับอะไรบ้าง นายท่านไปเกลี้ยกล่อมอยู่นาน ย่าไปซื่อก็ไม่ยอมใจอ่อน สุดท้ายก็เริ่มโกรธ แล้วพูดเด็ดขาดว่า ข้าจะไปนอนแล้ว พวกเจ้าไม่ต้องยืนอยู่ตรงนี้ ออกไปซะ แล้วก็ห้ามทะเลาะกันอีก เงินน่ะให้แม่เขาเก็บไว้ก่อน รอเขาโตกว่านี้ก่อนค่อยว่ากันอีกที ก่อนหน้านี้นายท่านไปเคยคุยกับจวงเซียนเซิงเรื่องการสั่งสอนบุตรชายคนเล็ก เขารู้ว่าการอบรมลูกไม่ใช่เพียงแค่ตี ด่าหรือดุ แต่ต้องรู้จักชมบ้าง บางครั้งการให้เขาแบกก้อนหินไว้บนบ่า ยังดีกว่าการใช้กำปั้น ไม่นึกว่ากำลังทำกับลูกชายไปได้ด้วยดี กลับมาติดปัญหาที่แม่และภรรยา นายท่านไปก็เริ่มโกรธเหมือนกัน เขาหน้าเครียด คำนับแล้วหันหลังเดินจากไป แน่นอนเขาไม่ลืมจูงลูกชายไปด้วย ไป๋เอ้อหลางคิดว่าคงหมดหวังจะได้เงินคืน โชคยังดีที่เขายังแอบเก็บเงินไว้กับไปซ่านเป่าอีกยี่สิบเก้าช่าง ไม่งั้นเขาต้องร้องไห้ตายแน่ๆ เขาสาบานว่าถ้าไม่ได้คืน เขาจะร้องไห้ตายให้แม่เห็นกับตา นายท่านไปลากลูกชายไปเร็วมาก ไปซื้อเห็นสามีโกรธก็รู้สึกกระวนกระวาย รีบยกชายกระโปรงวิ่งตามไป ใกล้ถึงเรือนหลักแล้ว นายท่านไปจึงหยุดปล่อยให้ลูกชายกลับไปก่อน พอภรรยาตามมาทัน เขาก็กล่าวเสียงเข้มว่า คืนเงินให้เอ้อหลางซะ ไปซื้อไม่คิดว่าสามีจะพูดเรื่องนี้อีก จึงอ้าปากจะเถียง แต่นายท่านไปกลับขมวดคิ้วเคร่งเครียดแล้วกล่าวอย่างไม่พอใจว่า เฉินซื่อ เจ้าเอาเงินจากเอ้อหลางยังไม่คิดจะบอกเขาสักคำ ข้าเพิ่งนึกได้ เมื่อตอนมื้อค่ำเจ้าก็ยังไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้กับเขาเลย ไปซื่อหน้าถอดสี ไม่ใช่เพราะคำถามของสามี แต่เพราะเขาเรียกนางว่าเฉินซื่อ นับตั้งแต่แต่งงานกันมาเขาเรียกนางเช่นนี้แค่ครั้งที่สอง ครั้งแรกคือเมื่อตอนเขาจะส่งเอ้อหลางไปเรียนในเมือง ท่านพี่เจ้าคะ ไปซื้อสูดลมหายใจกล่าวต่อ ท่านไม่รู้หรอกว่าเอ้อหลางใช้เงินฟุ่มเฟือยแค่ไหน ถ้ามันเป็นเงินจากบ้านก็คงไม่พูดอะไร นายท่านไปพูดอย่างไม่สบอารมณ์ แต่เงินนี้เขาหามาเอง แต่มันก็เป็นเพราะท่าน ต่อให้เป็นเพราะข้า แต่เขาก็ยังหาเอง นายท่านไปเข้าใจดีว่านางคิดอะไร เพราะเรื่องที่เด็กทั้งสามซื้อเมล็ดข้าวในราคาถูกแล้วขายให้เขาในราคาแพง ย่าไปซื้อและไปซื้อก็อารมณ์ไม่ค่อยดีตลอดสองวันนี้ เขากล่าวต่อ ในเมื่อเราตกลงให้เด็กๆทำกันเอง ก็อย่ามาแทรกแซงในเรื่องธุรกิจ ข้าตกลงซื้อมาเอง ย่อมรู้ว่าจะขายได้ในราคาสูงกว่าแน่นอน เจ้าคิดว่าข้าหลอกเด็กทั้งสามคนนั้นหรือ ไม่เลย ท่านเป็นผู้ใหญ่ แค่เพราะเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นหรือ นายท่านไปขัดขึ้น ต่อให้ไม่ได้กำไรข้าก็ยินดีจะขาดทุน ขอเพียงเห็นเด็กสามคนโตขึ้นได้เช่นนี้ ท่านแม่ก็อายุมากแล้วข้าไม่อยากพูดอะไรแรงๆต่อหน้านาง แต่ตอนนี้เจ้าฟังให้ดีเถิด ซ่านเป่าไม่ต้องพูดถึง เอาแค่หม่านเป่า เจ้ารู้ใช่ไหมว่าเด็กคนนั้นอายุน้อยกว่าเอ้อหลางถึงสองปี แต่กลับสามารถหาเงินจากข้าได้มากมายถึงเพียงนั้น แล้วดูบ้านโจของเขาสิ ถึงจะขัดสนแค่ไหน พวกเขาก็ยังให้เด็กดูแลเงินเอง นายท่านไปถามภรรยา ด้วยฐานะของบ้านเรา เจ้าคิดหรือว่าเราจะหวงเงินแค่ไม่กี่ร้อยตำลึง ถ้าบ้านโจยังทำได้ ทำไมบ้านเราถึงทำไม่ได้ หม่านเป่านะเข้าใจอะไรดีนัก นางไม่เคยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเอ้อหลางเลยนี่เจ้าคะ นายท่านไปถอนหายใจยาว เสียงก็แผ่วลง มีความเหนื่อยล้าปนในน้ำเสียงแต่ยังกัดฟันพูด แล้วก็ให้เขาเรียนรู้เสียบ้าง เจ้าดูไม่ออกหรือว่าเอ้อหลางเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้ว เขากล่าวเน้นทีละคำ ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว แค่เมื่อสิบวันก่อน ถ้าเอ้อหลางมาบอกเจ้าว่าเขาหาเงินได้ถึงสี่ร้อยเก้าสิบตำลึง เจ้าจะเชื่อหรือไม่ ว่าไงนะ สี่ร้อยเก้าสิบตำลึง ไม่ใช่ว่าแค่สองร้อยตำลึงหรือ ข้าเห็นในหีบมีแค่ยี่สิบแท่งเองนะเจ้าคะ ไปซื้อร้องเสียงหลง นายท่านไปชะงักแล้วก็หัวเราะร่าออกมา หัวเราะจนตาหยีแล้วถามนางกลับว่า เห็นไหมล่ะ ลูกเจ้ารู้จักแบ่งซ่อนไว้แล้ว ไม่สิ เขาเรียนรู้ที่จะใช้เงินทดสอบเจ้าแล้ว ยังคิดว่าเขาเหมือนเดิมอยู่ไหม ไปซื้อหน้าถอดสี นายท่านไปโบกแขนเสื้อกล่าว คืนเงินให้เขาเสียเถอะ เจ้าคิดว่าเขาจัดการเงินไม่เป็น ใช้เงินฟุ่มเฟือย เจ้าก็จะเห็นเขาเป็นแบบนั้นตลอดไป กล่าวจบก็หันกลับเข้าเรือนไป ไปซื้อยืนอยู่ที่ประตูเรือนอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเดินเข้ามาด้วยดวงตาแดงก่ำ นายท่านไปไม่ได้ขึ้นเตียง แต่ไปนอนที่ตั่งแทน ผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยขึ้นเบาๆว่า วันก่อนจวงเซียนเซิงเมาแล้วร้องไห้ทั้งคืน เขาจับมือข้าไว้ ไม่คิดเลยว่าเราสองคนจะมองเขาตามไป เขาเป็นอาจารย์ที่ดีมาก น่าเสียดายที่จือฉีไม่ได้เรียนกับเขา ไม่อย่างนั้นบางทีข้าอยากจะเอาเขาออกจากโรงเรียนในเมืองมาเรียนกับจวงเซียนเซิงแทน จวงเซียนเซิงพูดเองว่ามานเปาเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดที่สุดที่เขาเคยสอน ทั้งในด้านการวางตัวและการเรียน ไปซื้อยังไม่เข้าใจนักว่าหมายถึงอะไร ซ่านเป่าก็เก่งเช่นกัน เขาเรียนดีกว่าจือชีเสียอีก ตอนนี้เอ๋อหลางมีหมานเป่านั่งข้างซ้าย ซ่านเป่านั่งข้างขวา เข้าเรียนก็มีจวงเซียนเซิงคอยสั่งสอน หลังเรียนก็เล่นกับสองคนนั้น เจ้ายังจะไปกดเขาไว้ เจ้ายังจะคิดว่าทำเพื่อลูกอยู่หรือ ไปซื่อเงียบไปทันที ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อยากขโมยเอากลับมา ไป๋เอ้อหลางร้องไห้ทั้งคืน พอตื่นเช้ามาตาแดงก่ำ รีบลากกล่องหนังสือแล้วออกจากบ้านโดยไม่กินข้าวเช้า คนรับใช้เป็นห่วงก็เลยจัดขนมเล็กๆใส่ห่อตามไปด้วย ตอนมารดาเขาส่งเงินกลับไปในห้อง ไป๋เอ้อหลางก็ออกจากโรงเรียนตั้งแต่เช้าแล้ว หายากมาก วันนี้เขาเป็นคนแรกที่มาถึงโรงเรียน ยังเร็วกว่าหม่านเป่าและไปซ่านเป่า นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ พอทั้งสองคนถึงโรงเรียนก็เห็นไป๋เอ้อหลางนั่งนิ่งอยู่บนบันไดหินหน้าโรงเรียนไม่ขยับเขยื้อน หม่านเป่าและไปซ่านเป่ามองหน้ากัน ก่อนจะพากันเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วงว่า เจ้าเป็นอะไรไปหรือ หม่านเป่าเห็นตาไป๋เอ้อหลางแดงก็ถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยต่อว่า ไม่ใช่ว่าถูกตีใช่ไหม ไป๋เอ้อหลางสะอื้นน้ำตาไหลพรากพร้อมกล่าวขึ้นว่า แม่ข้าขโมยเอาเงินข้าไปหมดแล้ว ไปซ่านเป่าและหม่านเป่าตาเบิกโพรงต่างตกใจจนพูดไม่ออก ทั้งคู่ไม่ว่าจะมาจากบ้านมั่งมีอย่างไปซ่านเป่า หรือตระกูลธรรมดาอย่างหม่านเป่าต่างไม่เคยเจอโจรขโมยแบบนี้มาก่อน จึงคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร หม่านเป่าขมวดคิ้ว แม้ไม่มีวิธีแก้ปัญหาก็ยังถามว่า ถ้าเป็นแม่ของเจ้าคงไปแจ้งขุนนางไม่ได้ใช่ไหม ไปซ่านเป่าพูดว่า แจ้งก็ไม่ช่วยอะไรหรอก แม่ย่อมเป็นใหญ่กว่าบุตร ถ้าไปโก่งคอร้องโวยวายจะกลับกลายเป็นไม่กตัญญู หม่านเป่าคิดต่อว่า ถ้าแม่ของนางเอาเงินนางไปจริง ก็จะให้แม่จัดการเลย เพียงแต่ต้องบอกกล่าวก่อนเอาไปเท่านั้น ไม่ใช่หยิบไปโดยไม่บอกแบบนี้ หม่านเป่าก็เลยพูดขึ้นว่า งั้นเจ้าควรไปบอกพ่อของเจ้าไหม เวลาพ่อของข้าแอบเอาเงินของพี่ๆไป เขาก็จะไปบอกแม่ ไป๋เอ้อหลางพูดเศร้าๆ ข้าบอกแล้วพ่อก็ยืนข้างข้า แต่ท่านย่ากับท่านแม่จัดการ ท่านพ่อก็ทำอะไรไม่ได้ หม่านเป่าถอนหายใจ ข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะข้าไม่เคยเจอย่าของเจ้าเลย ดังนั้นพวกเขาจึงมองไปทางไปซ่านเป่า ไปซ่านเป่าขมวดคิ้ว ข้าก็ช่วยไม่ได้หรอก เพราะแม่ข้าเองก็ฟังท่านย่า แต่แม่ข้าไม่เคยขโมยเงินข้า ไป๋เอ้อหลางเจ็บในใจ ไปซ่านเป่าและหม่านเป่าก็ต้องปลอบเขาไป พักใหญ่ไป๋เอ้อหลางเช็ดน้ำตาแล้วพูดขึ้นว่า ข้ารู้ว่าแม่เอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหน ข้าอยากไปเอามันกลับมา ไปซ่านเป่าถามเสียงเข้ม แต่นั่นก็ยังเป็นการขโมยอยู่ดี นี่ไม่ถูกต้อง คนดีจะเป็นโจรได้ยังไง หม่านเป่าก็เสริมว่า ถ้าอย่างนั้นเราสามคนไปพูดเหตุผลกับแม่ของเจ้าดีกว่า ข้าเห็นแม่เจ้าน่ะเป็นคนใจดีนะ ไปซ่านเป่าพยักหน้า นางมักจะให้พวกเรากินขนมเสมอเลย ใช่ใช่นางอ่อนโยนมาก ไป๋เอ้อหลางโกรธจัด แล้วพวกเจ้าจะเลือกอยู่ข้างไหนกันแน่ อยู่ข้างเจ้า
อยู่ข้างเจ้า
ไป๋เอ้อหลางไม่มั่นใจแต่ถามขึ้นว่า แน่ใจหรือ จริงแท้แน่นอน ข้าไม่โกหก หม่านเป่าลุกขึ้น แต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมตัวก่อน เรามาถามจวงเซียนเซิงกันดีกว่า ว่าถ้าแม่ขโมยของลูก เจ้าควรจะพูดเหตุผลกับแม่อย่างไรดี ทั้งสองคนไม่เคยเห็นตัวอย่างแบบนี้ในตำรา จึงเชื่อว่าแค่ถามจวงเซียนเซิงเท่านั้นดีที่สุด ทันทีที่สามคนมาถึงห้องเรียนก็วิ่งเข้าไปถามจวงเซียนเซิงทันที พร้อมกับโจทย์เด็ด จวงเซียนเซิงรู้สึกว่าวันหยุดเทศกาลไม่เหมาะจะสอนบทเรียนลึก เขาคิดสักพักก่อนจะกล่าวขึ้นว่า พวกเจ้ากลับไปคิดก่อน แล้วคิดออกเมื่อไหร่ค่อยบอกข้าอีกที เด็กๆถามขึ้นว่า นานไหมขอรับ
นานไหมเจ้าคะ
จวงเซียนเซิงคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ ก่อนอาหารมื้อเย็น เด็กทั้งสามรู้สึกอึดอัด ไปซ่านเป่าจึงเอ่ยว่า เซียนเซิง ข้าไม่อยากรอจนเลิกเรียน จวงเซียนเซิงหัวเราะเบาๆ ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุด แล้วพวกเขาก็ตั้งใจเรียนเท่าที่จะทำได้ แต่ในใจยังว้าวุ่นเพราะคำถาม ไม่นานก็ทนไม่ไหวแล้ว เพราะจวงเซียนเซิงเพิ่มความลึกและเร็วของบทเรียนจนดูเหมือนเขาอยากจะลองความสามารถของเด็กทั้งสาม แต่เด็กทั้งสามไม่รู้ตัว เพื่อให้ทันตามจวงเซียนเซิง พวกเขาจึงตั้งใจเรียนมากขึ้น จากนั้นก็ต้องทบทวนหลังเลิกเรียนทุกวัน หลังอาหารกลางวัน จวงเซียนเซิงไม่ได้ร่วมพักกับเด็กๆ เขาเห็นพวกนั้นตาพร่าใกล้จะเผลอหลับ จึงค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงไปเงียบๆ แสงแดดตอนเที่ยงร้อนแรง จนสามารถส่องเผาไปทางบ้าน จวงเซียนเซิงเดินมาที่บ้านไปโดยตรง เมื่อพบกับนายท่านไป เขาก็เหงื่อโซกแล้ว เขาเอ่ยขออภัยขึ้นทันที ขออภัยที่มาหาท่านโดยไม่บอกกล่าว นายท่านไปพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก อากาศร้อนนัก ดื่มน้ำก่อนเถอะ นายท่านไปเชิญเขาเข้าบ้านถามขึ้นว่า เดินมาไกลเช่นนี้ จวงเซียนเซิงมีสิ่งใดหรือ จวงเซียนเซิงจิบชาช้าๆ พูดถึงคำถามของเด็กสามคน นายท่านไปหน้าแดงเล็กน้อยหัวเราะขึ้นว่า ทำให้จวงเซียนเซิงขบขันแล้ว เสียดายว่าคืนก่อนข้าหยุดแม่ของเอ้อหลางแล้ว วันนี้เช้านางก็ส่งเงินคืนให้เขาแล้ว แต่เอ้อหลางใจร้อนเกินไป ไม่กินข้าวเช้ารีบไปโรงเรียนแทน ไม่ทันได้เห็นเงินคืน จวงเซียนเซิงก็โล่งใจแล้วหัวเราะ ดีแล้วดีแล้ว มีสุภาษิตของประชาชนที่พูดคลาดเคลื่อนเล็กน้อย แต่ก็เป็นความจริง เป็นไปได้ว่าจะทำให้นายท่านไปและฮูหยินไปไม่สบายใจ จวงเซียนเซิงถอนหายใจแล้วกล่าว มังกรให้มังกรเกิด พญาหงส์ให้พญาหงส์เกิด ในความเห็นของข้า มันไม่ใช่แค่เรื่องพันธุกรรมเท่านั้น แต่บุตรจะเรียนจากบิดามารดา คนไม่ดีมักสอนลูกให้ดี แต่ลืมไปว่าการเป็นตัวอย่างมีพลังที่สุดต่างหาก เด็กเขาฟังได้ อ่านได้ คิดได้ แต่เอ้อหลางเป็นเด็กซื่อตรง เขาอายุน้อย เขายังไม่รู้ว่าอะไรผิดถูก ดังนั้นนายท่านไปในฐานะพ่อก็ควรสอนเขาให้ละเอียดยิ่งขึ้น นายท่านไปพยักหน้าเข้าใจ สีหน้าแดงก่ำ ก่อนจะเดินไปส่งจวงเซียนเซิงถึงหน้าประตูบ้าน หลังจวงเซียนเซิงจากไป พอเห็นคนรับใช้ถือถาดชาเขาก็พูดว่า ไปหลังบ้านแจ้งฮูหยินว่าจวงเซียนเซิงพูดกับข้าอะไรบ้าง พูดให้หมดห้ามให้ตกหล่นแม้แต่คำเดียว คนรับใช้ท่องจำก่อนจะรีบกลับไปทางหลังบ้าน ต่อมาจนถึงตอนเย็นก่อนเลิกเรียน ไป๋เอ้อหลางเหนื่อยจนหน้าซีด ใบหน้าบูดบึ้ง รีบเก็บของเตรียมกลับบ้านทันที แต่ถูกจวงเซียนเซิงเรียกเขาไว้ จวงเซียนเซิงเอ่ยขึ้นว่า กลับบ้านแล้วขอให้ตรวจสอบของในห้องเจ้าก่อน จากนั้นอย่าลืมการขออภัยด้วย เข้าใจไหม ไป๋เอ้อหลางเบิกตากว้าง จวงเซียนเซิง ข้าผิดตรงไหนขอรับ จวงเซียนเซิงตอบ ผิดแน่นอน เจ้าเป็นลูก ใครจะตะโกนใส่พ่อแม่ เจ้าเข้าใจเหตุผลแล้วก็ควรพูดเหตุผลให้เข้าใจ การแสดงกิริยารุนแรงไม่เหมาะสม ไป๋เอ้อหลางคิดจะเถียงแต่หม่านเป่ารีบพูดว่า จวงเซียนเซิง ท่านเข้าไปคุยกับทั้งสองคนแล้วใช่ไหมเจ้าคะ จวงเซียนเซิงยิ้มแล้วไม่กล่าวอะไรเพิ่ม ไปซ่านเป่าก็ถามอย่างดีใจ แล้วท่านป้าคืนเงินให้เอ้อหลางหรือไม่ขอรับ จวงเซียนเซิงยังยิ้มไม่พูด แต่ว่าไป๋เอ้อหลางเข้าใจแล้ว เขายิ้มกว้าง จริงหรือขอรับ จริงหรือ จวงเซียนเซิงท่านเก่งจริงๆ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ